สวัสดีค่ะติดตามชมข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าวไทยนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านสุขอนามัยสัตว์ของสหประชาชาติออกมาระบุว่าอาจจะเป็นไปได้ค่ะที่โรคไข้หวัดนกในเอเชียจะแพร่กระจายไปยังสุกรนะคะขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางฝ่ายก็ออกมาโต้แย้งว่าข้อสรุปดังกล่าวยังไม่สมบูรณ์ค่ะ
In this epidemic than they have been in any of the others.
นายแอ นตันริชเนอร์ผู้ร่วมงานในเวียดนามของ
For example, in the Netherlands, where they had this H7N7.
ดร. ปีเตอร์โทเอเด อร์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขอนามัยสัตว์ของ UN ระบุว่าสุกรทั้งที่อยู่ในและพื้นที่โดยรอบกรุงฮานอยถูกตรวจพบว่ามีการติดเชื้อโรคไข้หวัดนกแต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยจำนวนตัวอย่างหรือเปิดเผยว่าเป็นการตรวจสอบจากห้องทดลองใดผู้เชี่ยวชาญขององค์การอาหารและเกษตรกรรมหรือ FAO ระบุว่าเนื้อเยื่อจากสุกรตัวอย่างในเวียดนาม
So it's not surprising at all.
ถูกตรวจพบว่าเป็น positive สำหรับไวรัสไข้หวัดนกอย่างไรก็ตามนายริชเนอร์ก็ย้ำว่าผลการทดสอบตัวอย่างเลือดของสุกรดังกล่าวยังไม่สมบูรณ์แบบ
We are working with these other two organizations, the other UN family organizations and the countries
ขณะ เดียวกันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบาง คนก็ออกมาเตือนว่า การทดสอบของ ดร. โรเอเดอร์และคณะยังไม่น่า
at the moment that studies,
เชื่อถือได้ว่าเป็นข้อสรุป ที่แน่ชัด
working with the people in the countries to answer these sort of questions.
และอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวอย่างเนื้อเยื่อสุกรจากกรุง ฮานอย
There is no reason to believe that swine will be any more important in this epidemic than they have been in any of the others.
อาจจะเป็นเนื้อ สุกรตัวอย่าง ที่มีการปนเปื้อนมาแล้ว หลังจากที่ สุกร เสียชีวิต
For example, in the Netherlands.
ความหวาดกลัวไข้หวัดนกนะคะทำให้ทางการสิงคโปร์ต้องยึดไก่จำนวนหลายร้อยตัวจากเกาะพูลาอูบินเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคค่ะ ปัจจุบันเกาะสิงคโปร์ยังคงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากโรคไข้หวัดนกแต่เจ้าหน้าที่ทางการสิงคโปร์ยังคงต้องการให้เกิดความมั่นใจได้ว่าฟาร์มไก่ในสิงคโปร์จะไม่ติดเชื้อไข้หวัดนกดังเช่นประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เจ้าหน้าที่ซึ่งกำลังดูแลด้านอาหารและเวชภัณฑ์ของสิงคโปร์ระบุว่าทางการสิงคโปร์ไม่สามารถควบคุมฟาร์มไก่บนเกาะพูลาอูบินซึ่งตั้งอยู่นอกชายฝั่งทางใต้ของเกาะสิงคโปร์ได้ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสั่งยึดไก่ทั้งหมดที่ออกมาจากเกาะแห่งนี้โดยสิงคโปร์ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากประเทศอื่นมาแล้วว่าการแพร่ระบาดของไข้หวัดนกนั้นจะเริ่มต้นที่ฟาร์มสัตว์ปีกขนาดเล็กก่อน หลายจังหวัดในภาคใต้นะคะเตรียมจัดงานมหกรรมกินไก่พร้อมกับส่วนกลางซึ่งจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธีระโรจนพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจัดแถลงข่าวมหกรรมกินไก่ซึ่งจะมีขึ้นณบริเวณถนนริมเขื่อนแม่น้ำตาปีพรุ่งนี้โดยจะมีการนำกระทะขนาดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5 เมตรสามารถทอดไก่ได้ครั้งละ 100 ตัวออกมาทอดไก่แจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยโดยจังหวัดและภาคเอกชนได้มีการจัดเตรียมไก่ไว้ทั้งหมด 10,000 ตัวและผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำจากไก่รวมทั้งจัดให้มีการแข่งขันการรับประทานไข่ไก่ต้มสุกและไก่ทอดและจำหน่ายไข่ไก่ฟองละ 50 สตางค์ด้วย ส่วนที่จังหวัดสตูลผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีการเตรียมจัดงานมหกรรมกินไก่ช่วยชาติที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสตูลขณะนี้ได้มีการเตรียมเวทีการแสดงและจำหน่ายไก่และผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำจากไก่และไข่อย่างเต็มที่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน กระทรวงสาธารณสุขนะคะเร่งรณรงค์ล้างตลาดสดเพื่อป้องกันโรคระบาดและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนออกมาจับจ่ายซื้ออาหาร นางสุดารัตน์ เกยุราพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกตรวจและนำทีมล้างตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีหรือตลาดสดท่าน้ำนนท์นางสุดารัตน์กล่าวภายหลังว่าขณะนี้สถานการณ์ไข้หวัดนกกำลังแพร่ระบาดทำให้เกิดปัญหาในการขายสินค้าประเภทสัตว์ปีกและไข่ไก่จึงต้องการให้เจ้าของตลาดสดและพ่อค้าแม่ค้าทุกแห่งร่วมมือกันในการล้างทำความสะอาดอย่างจริงจังเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคและปัญหาการเจ็บป่วยของประชาชนจากเชื้อโรคในตลาดสด ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศให้ทุกตลาดสดต้องล้างทำความสะอาดตลาดเดือนละ2 ครั้งและจะขยายผลต่อไปเป็นเดือนละ4 ครั้งในอนาคตหากที่ใดฝ่าฝืนจะต้องถูกปรับเป็นเงิน 10,000 บาท ติดตามชมข่าวช่วงต่อไป1 ชั่วโมงข้างหน้านะคะสวัสดีค่ะ